สวัสดีทุกคนก็มาพบกับช่อง Napaswan Nairua เย้
Hi, my name is Lola Bunny.
ก็ถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรใช่ไหมทุกคนก็เราจะมารำลึกความหลังกันก็คือหลายคนน่าจะรู้จักเราจากคลิปสุกี้ตี๋น้อยใช่ไหมทุกคนก็ จะบอกว่าไงดี ใช่วันนี้เราก็จะมาระลึกความหลังกันแล้วเราก็จะมาดูว่าเนี่ยที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตเราอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเป็น mini vlog เป็น vlog เล็กๆของเราที่ไปกินสุกี้ตี๋น้อยบวกกับ feel อ้ำๆกันด้วยอะไรอย่างงี้งั้นก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกัน This is my outfit today. Woohoo! ไฟฟูดอฟ <laughs> เฮ้ย มันเล่นผม เฮ้ยตอนนี้เรามาอยู่กันที่สวนเพลินมาร์เก็ตใช่ไหมดู
ใช่แล้ว
ความของเล่นมากมายคืออีกนิดนึงมันจะกลายเป็น Korean town เลยทุกคนมันแบบ so Korea มากได้
ระวังระวังนะ
นั่นแหละเมื่อกี้เราก็ได้สะดุดล้ม <laughs>
ใช่งงมากอยู่ดีอ้ำก็แบบ
พรวด ลงไป
แล้วก็แบบอะไรวะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกินตี๋น้อยกัน ก็ตอนนี้เรากำลังจะเลือก อันนี้อยู่นะทุกคน สิ่งตอนแรกที่เราจะบอกว่ามันแตกต่างจากตอนที่เรามาครั้งแรกคือแว่นเรา <laughs> แว่นเราเปลี่ยนแล้ว
ใช่อ้ำเปลี่ยนแว่น อ้ำเปลี่ยนแว่นทุกคนว่าไงกับแว่นอันนี้บ้าง
เย้ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เรามารอบที่แล้วเราผอมมากเลยทุกคนตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราดีขึ้นแล้ว ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อุ้ยสวยว่ะ
วันนี้ อุ้ยแสงสวยจังเลย
อุ้ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มกินเหมือนคนปกติมากขึ้นนะทุกคนก็คือเรากินน้ำจิ้มแล้วทุกคนเย่ นี่คุณคูณ
พัฒนาการ
พัฒนาการของเด็กหญิงอ้ำนะคะ คุณครูให้กี่คะแนนคะ
ให้10คะแนนนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาลองทำเล้งนะคะ ก็คือเป็นสูตรจาก TikTok เราไปเห็นมาว่าแบบ
ตอบใช่
ให้ใส่น้ำขาวเขาเรียกน้ำใสเหรอใส่
น้ำซุปน้ำใส
น้ำซุปใสแต่คือประเด็นคือเราอ่ะก็มีความแบบไม่กล้าว่าแบบใส่ไปในน้ำถ้วยหม้อ
น้ำเขา
เขาเรียกส่งไปใส่ไปในหม้อเลยเนี่ยมันจะรอดไหมเราก็เลยจะมาลองทำกันในถ้วยก่อนนะทุกคนก็คือใส่กระเทียมตามใจชอบ
หม้อ โห
ประมาณนี้ละกัน
คุณชอบกระเทียมเหมือนกันนะ
ใช่ผมชอบกระเทียมแล้วก็ใส่มะนาว อุ๊ เยอะไปไหมอะ
ลองชิมก่อน
ลองดูแล้วกันแล้วก็พริก ให้มันกลายเป็นเล้งที่แบบว่าแซ่บ ขอบคุณมาแล้ว
เย้ อ่ะ ลองชิม
ลิ้นของนกฮูกสลาแมนเดอร์ทอด ผัดมัน ต้มมัน ดมมัน ชิมมัน กวนมัน
จะคนนิดนึง แต่
เป็นไง
เฮ้ยอะโอเคนะ
อร่อยเหรอ
โอเคนะ ไม่แย่
เฮ้ย ได้
พ่อลองชิม
ฝากสำหรับคนที่แบบกำลังผ่านโลกกับคลั่งผอมไปกับเรานะทุกคน จะบอกว่าเรากินน้ำเขาเรียกอะไรอะน้ำลิ้นจี่นะทุกคน ซึ่งมันหวานแล้วมันแบบเราอยากกินนะทุกคนเราก็สามารถกินได้แล้วเราก็ไม่ต้องอดหลังมื้อนี้ด้วยนะทุกคน เป็นไง นี่
อันนี้เอาทำอะไร
ทำหมูห่อชีส
เดี๋ยว
เราเชื่อป่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรากินชีสที่แบบตั้งใจกินนะทุกคน เราไม่เคยแบบ กินชีสแบบ เราส่วนใหญ่เรากินชีสแบบไม่ตั้งใจหรือว่าบินช์มาก่อนอะไรอย่างงี้นะทุกคน อันนี้เป็นการตั้งใจกินครั้งแรก แล้วก็การห่อกลับ
ใช่แล้วก็ห่อ เนี่ยเอาอันเนี้ย
<gasps> โอเค
เอออย่างนั้นแหละ
นี่ทุกคนเราก็ลองดิฟน้ำจิ้มไปแล้ว แต่สุดท้ายคือด้วยความที่ว่าเราอ่ะกินของจืดมานานใช่ไหม พอกินอะไรของที่มีรสจัดนิดนึงอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันจัดมากกว่าคนปกติ เราก็เลย ไม่ได้กินอีกเลย ก็คือกินคำนั้นคำเดียวนะทุกคน เพราะว่านั่นแหละเรารู้สึกว่ารสมันจัดมาก
อ๋อพี่เห็นพี่เปลี่ยน พี่ไปดูคลิปเก่าพี่มาแล้วพี่เห็นว่าพี่ผมสั้นอยู่ตอนนั้น
อืม ใช่
ตอนที่ผมสั้นอยู่ นี่ผมยาวแล้วนะคะแต่ว่าอยากตัดผมสั้นมากตอนนี้
นี่ทุกคนเราก็เริ่มกินบะหมี่หรือเป็น carb นะทุกคนเป็น carb ที่ เป็นแบบกลูเตนนิดนึงเนาะแต่ว่านั่นแหละเราก็กินเพราะว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเรามากินบุฟเฟ่ต์เราก็กินสิ่งที่อยากกินนะ เยี่ยมอุ๊ยสวย นี่มีคนใน IG บอกว่าอันนี้อร่อยมากทุกคนมันเป็นลูกชิ้นเป็นเต้าหู้ชีสใช่ป่ะ นั่นแหละเดี๋ยวลองชิมดู อร่อยแต่มันลวกปากไปนิดนึง
มันเป็นยังไงเรา
อร่อย
จริงมันแอบเขิน
เนาะ ทุกคนจำคลิปที่เราไปกินสุกี้ตี๋น้อยครั้งที่แล้วได้ไหมที่ทุกคนน่าจะเห็นว่าเรานับคำทุกคำที่เรากินเลยแล้วก็พยายาม strict ไว้ว่าห้ามเกิน กี่คำห้ามเกินกี่คำอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำแล้วนะทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆนะ นี่ไม่กินผัก คือ หลายคนน่าจะรู้ว่าเราแบบอยู่กับเทรนเนอร์มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม คือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่หมายถึงแบบให้พี่เทรนเนอร์ train ให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม สิ่งที่ mission ที่อ้ำต้องทำก็คือต้องกินโปรตีนให้เยอะขึ้นเพราะก่อนหน้านี้อ้ำจะกลัวพวกโปรตีนเพราะอ้ำไม่ได้กลัวโปรตีนหรอกแต่อ้ำกลัวเนื้อสัตว์ที่มีไขมันอยู่ในนั้นมันแบบฉันมีความรู้สึกว่ามันต้องแทรกอยู่ในนั้นทุกอณูอ่ะนึกออกไหมเขาก็บอกว่าเออให้กินโปรตีนเพิ่มขึ้นใช่แล้วก็ให้กินผัก
โปรตีนจากเนื้อปลา
เออ ฉลาดเนาะ จำได้ปะมันมีอันนึงที่แบบมีคนโดนทักเยอะมากเรื่องกุ้งอะว่าแบบ
ใช่
กินกุ้งทั้งเปลือก
เออ อะ
คือตอนนั้นมันเป็นอะไรไม่รู้อะเรารู้สึกว่าตอนกินกระดูกอะมันก็กินเข้าไปในกระดูกอีกนะ ตอนนั้นอะ
งงเอาใหม่ดิ
คือพอมันมีกระดูกใช่ปะ หนูกินกัดเข้าไปในเนื้อกระดูกอีกอะ
เพื่อ
ตอนนั้นไม่เป็นไรไม่รู้ว่าทุกอย่างมันอร่อยหมดเลยอะจำเข้าใจปะมันเหมือนร่างกายมันขาดอะแล้วมันก็เลยกินอะไรมันก็อร่อยหมดเลยอะ ตอนนี้กลับไปกินอย่างนั้นไม่ได้อะมันแบบ ไม่ไหวอะ ทุกคน อ่ะพี่ออมโผล่หน้ามา
ลืม พี่โผล่แล้ว
โอเคพี่ออมอิ่มไหมความอิ่มให้เท่าไหร่
อิ่มแป๊บนึงขอเปิดแฟลชก่อนดิเฮ้ย ทำไมเปิดแฟลชไม่ได้ เป็นไง
อุ้ยหนักบอเดอร์ เออพี่ออมเป็นไง
อ่าฮะ
อิ่มไหม
ก็ดีโอเค
แต่หน้าพี่ออมเต็มมากเลยนะ
อิ่ม อู้
เต็มกว่าหนูอีก
เต็มเลยเหรอ
หน้าเต็ม
ก็เอาตัวเองขึ้นมาดิ
เมื่อกี้เรามาท่องคำศัพท์กัน
ท่องศัพท์อะไร คือเราจะฟ้องทุกคนอ้ำไม่รู้ว่าบางแสนอยู่ภาคตอน
ตอนเรารู้ตั้งแต่หลายวันที่แล้วแล้ว
อ้ำไม่รู้อ้ำคิดว่าทุกจังหวัดที่มีทะเลคือภาคใต้หมดเลย ใช่ไหม
แย่นะ เหมือนแบบ
เราก็เลยต้องมีการมาทวนกันว่าภาคไหน เอยจังหวัดไหนอยู่ภาคอะไร เพราะว่าอ้ำไม่เรียนคาบ
แล้ว
อะไรนะ
ภูมิศาสตร์ไม่ก็หนูเฮ้ยแต่หนูมีเหตุจำเป็นที่ไม่เรียนก็เพราะหนูอ้วนไง
เอออ้ำไม่เรียนคาบภูมิศาสตร์ อ่ะแล้วไม่เรียนจริงป่ะล่ะเถียงป่ะล่ะ
หนูเรียนนะเรียนทำอาหาร
เขาถามภูมิศาสตร์ไม่ทำอาหารโว้ย
เขามันมีจริงๆนะเอาคาบหนึ่งของที่เรียนภูมิศาสตร์มาเรียนมารยาทบนโต๊ะอาหาร
แล้วอ้ำแล้วคือสิ่งที่เราค้นพบอย่างหนึ่งคืออ้ำไม่รู้ว่าตัวเองอะไปจังหวัดอะไรบ้าง
<laughs> นั่นแหละเออ
อ้ำไม่รู้ว่าจังหวัดที่อ้ำไปแล้วแบบมีรถม้ามีแบบว่าสถานีรถไฟคือจังหวัดอะไร มันคือจังหวัดอะไรอ้ำรู้ยัง
จังหวัดนี่ไงลำปาง
เออ เอาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเหรอ เฮ้ย ฮะ
ขอโทษ
แบบ ฮะ อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ หยุดดิไปดูอันนั้นดิทำไมมันไม่ได้ถ่ายอ่ะ
ไม่รู้มันก
อันนี้พูดจริงพูดเล่น
ดไม่ลง
กดไม่ลงอะไรล่ะ เอาไปตั้งลงได้ไหมขี้เกียจถืออ่ะโอ้โอ้
One more chain
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยเมื่อกี้ไม่กดถ่ายอ่ะ
ขอโทษ
ฮะ
ขอโทษ
อันนี้พูดจริงวะเนี่ยที่ให้พูดตั้งประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้กดถ่ายเลยเหรอ
ไม่ได้กด ต้องลองเช็ค
ฮะ What?
ต้องไปเช็ค จะบอกทุกคนว่าเวลาที่เราเจอกันก็ได้จบลงแล้วนะทุกคนสำหรับอาทิตย์นี้ก็ <laughs> ขอลาไปกับภาพนี้ทุกคนดูความแตกต่าง